นก สัตว์ที่อยู่คู่กับมนุษย์มาอย่างยาวนานในทุกช่วงประวัติศาสตร์ พวกมันเป็นทุกอย่างให้เราตั้งแต่อาหารจนถึงความเพลิดเพลิน บางคนใช้เป็นสัญลักษณ์แห่งความอิสระเสรี หรือแม้กระทั่งเป็นเทพเจ้า แต่ในอีกมุมหนึ่ง นกยังเปรียบเสมือนหลักประกันความสมบูรณ์ของธรรมชาติ
อย่างน้อยนกมันก็บินไปบินมาให้เราเห็นให้เราเกิดความสุขให้เราเห็นว่ามันสวยงามแต่ในขณะที่ประโยชน์จริงๆมันก็คือความสัมพันธ์ในระบบนิเวศที่มันเป็นห่วงโซ่ที่ทำให้ระบบนิเวศนี้มันคงอยู่ได้
คนกับนกผูกพันกันลึกกว่าที่สายตาจะมองเห็น แต่ก็เปราะบางเกินกว่าที่เราจะนึกได้ ซึ่งผลลัพธ์ของความสัมพันธ์ทั้งหมดส่งผลต่อพวกเราโดยตรง
นกเนี่ยมันเหมือนเป็นตัวแทนของความอิสระมันไปได้ทั่วโลกมันอยู่ได้ทุกที่ไม่ว่าจะเป็นเกาะไม่ว่าจะเป็นภูเขาป่าดิบแล้งป่าเต็งรังป่าชายเลนมันอยู่ได้ทั้งหมดหรือแม้แต่กระทั่งในเมือง ถ้านกไม่อยู่ในที่นี้ก็แสดงว่าป่าแบบนี้มันไม่มีคนก็จะไม่มีป่าแบบนี้ใช้ประโยชน์ถ้านกตัวนี้หายไปมันอาจจะไม่ได้มีผลต่อมนุษย์มากนักแต่ผลต่อระบบนิเวศเนี่ยมันมีมากนะแมลงบางชนิดหรือว่าศัตรูพืชบางชนิดมันจะทวีจำนวนขึ้นมาจนเกิดปัญหากับมนุษย์เองสวัสดีนะครับผมวัชระสงวนสมบัตินะครับตอนนี้จะมีหน้าที่หลักๆนะครับก็คือเป็นผู้อำนวยการที่ดูแลศูนย์คลังตัวอย่างเกี่ยวกับการบริหารจัดการตัวอย่างทางธรรมชาติวิทยาเพื่อการศึกษาวิจัยและการใช้ประโยชน์ต่างๆอีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นนักวิชาการด้านปักษีวิทยา ทำงานวิจัยหรือว่าการศึกษาที่เกี่ยวข้องกับนกในประเทศไทยครับ
ทุ่งปากพลีนับเป็นหนึ่งในสถานที่สำคัญที่มีชื่อเสียงในการเป็นแหล่งดูนก เพราะบนพื้นที่กว่า 1,500 ไร่นี้เป็นที่พำนักของนกอพยพจำนวนมาก
อย่างพื้นที่ตรงนี้เป็นจุดที่นักดูนกหรือว่าคนที่สนใจธรรมชาติเนี่ยจะเข้ามาบ่อยเพราะว่าตรงนี้มันเป็นจุดรวมกันของเหยี่ยวดำซึ่งมี2ชนิดย่อยก็คือเหยี่ยวดำที่อพยพมาจากทางตอนเหนือของบ้านเรานะครับอย่างทางรัสเซียก็อพยพมาอยู่ที่นี่ก็เป็นเหยี่ยวดำที่เรียกว่าเหยี่ยวหูดำเป็นขนาดใหญ่หน่อยและอีกชนิดย่อยหนึ่งที่อพยพมาทำรังวางไข่ในบ้านเราแล้วก็พอถึงเวลาที่ลูกเขาโตเนี่ยเขาก็ย้ายถิ่นไปอยู่ทางอินเดียทางบังคลาเทศอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าสุดท้ายมันจะมารวมกันที่นี่ซึ่งพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่เหมาะสมอย่างหนึ่งก็คือมันเป็นพื้นที่ราบกว้างแล้วก็มีสวนป่ามีป่าละเมาะที่ให้เขาพักผ่อนหย่อนใจ
ในอีกด้านหนึ่ง ทุ่งปากพลีก็เป็นสถานที่ที่เหมาะสมกับการศึกษาความสัมพันธ์ระหว่างนกกับพวกเราได้เป็นอย่างดี
การที่เราเลือกพื้นที่ทุ่งปากพลีเนี่ยนะครับซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของทุ่งรังสิตเนี่ยในการศึกษาเนี่ยเพราะว่าเราจะเปรียบเทียบกับพื้นที่ปัจจุบันที่มันมีการเปลี่ยนแปลงไป ในพื้นที่ทุ่งปากพลีเนี่ยมันยังมีสภาพที่ค่อนข้างที่จะคล้ายคลึงของเดิมนะครับแม้ว่าจะเป็นพื้นที่ที่มนุษย์เข้ามาปรับปรุงใช้ประโยชน์แล้วก็ตามนะครับแต่มันก็ยังเป็นพื้นที่ที่เหมาะสมสำหรับการศึกษาเพราะว่ายังมีนกเข้ามาใช้ประโยชน์อยู่ ข้อมูลในการสำรวจครั้งนี้นะครับมันจะสามารถเอาไปจัดการพื้นที่ได้ว่าสิ่งที่เหมาะสมมากที่สุดสำหรับการเป็นพื้นที่ที่นกจะเข้ามาใช้ประโยชน์ได้นะในขณะที่คนก็ยังใช้ประโยชน์ได้เนี่ยคืออะไร สุดท้ายมันก็คือเรื่องของความสมดุลนะครับเป็นการใช้ประโยชน์พื้นที่อย่างยั่งยืนนั่นเอง
พี่ทำอะไรครับ
อ๋อกำลังดูนกอยู่ครับ
ขอดูด้วยได้ไหมครับ
อยากดูไหม ได้ดูจากนี้เลยอ่ะเห็นไหมเนี่ย
เห็น
ตัวนี้เขาเรียกว่าเหยี่ยวดำคือตรงที่เราเห็นเนี่ยเป็นที่ที่เหยี่ยวเขาจะมานอนก็คือมันเป็นที่สำคัญมากเลยครับถ้าเกิดว่าไม่มีที่ไม่รู้เหยี่ยวพวกนี้จะไปนอนที่ไหนนะซึ่งอันนี้เราจะเห็นว่ามันเยอะมากเลยใช่ปะ เคยเห็น เหยี่ยวเยอะขนาดนี้ไหม สำหรับนกเนี่ยภาพชัดเจนในปัจจุบันคือมันเป็นทรัพยากรการท่องเที่ยวที่สร้างรายได้และสร้างผลประโยชน์ให้จริงๆเพียงแต่ว่านกเหล่านั้นน่ะมันจะอยู่ในพื้นที่ไหนมันก็จะสร้างประโยชน์ให้กับพื้นที่เหล่านั้นได้มากขึ้นนกบางชนิดหายากทุกคนต้องมาดูที่เมืองไทยอย่างเงี้ยนักดูนกทั่วโลกก็ต้องเข้ามาที่เมืองไทยให้ได้เพื่อจะเจอนกชนิดนั้นมันเป็นสินทรัพย์มันเป็นตัวสร้างราคาสร้างมูลค่าให้กับพื้นที่ด้วยซ้ำมันไม่ใช่แค่ตัวนกอย่างเดียวมันสร้างให้พื้นที่นั้นมีความสำคัญมากขึ้นด้วยเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะรักษานกชนิดหนึ่งไว้ได้ในพื้นที่ทั่วไปเราจะต้องมีพื้นที่เฉพาะเจาะจงให้เขาอยู่ มันจะส่งต่อไปถึงเรื่องของการอนุรักษ์ทรัพยากรอื่นๆด้วย เราจะรักษานกแต้วแล้วท้องดำที่อยู่ในป่าที่ราบต่ำเราคงไม่สามารถที่จะบอกว่ามีภูเขาลูกหนึ่งแล้วจะรักษานกแต้วแล้วท้องดำได้เราจะต้องมีป่าที่ราบต่ำซึ่งป่าที่ราบต่ำก็จะมีทรัพยากรพันธุ์พืชพันธุ์ไม้พันธุ์สัตว์อื่นๆที่อาจจะมีความสำคัญในเรื่องของยาเรื่องของการปรับปรุงพันธุ์หรือว่าระบบนิเวศอื่นๆที่จะทำให้สัตว์ชนิดอื่นไม่สูญพันธุ์ไปด้วยดังนั้นการอนุรักษ์นกหนึ่งตัวมันไม่ใช่แค่มูลค่าของนกตัวนั้นมันคือมูลค่าของพื้นที่ทั้งหมดซึ่งถ้าเรามีนกสำคัญอย่างนี้ทั่วประเทศหรือว่ากว้างไปถึงระดับภูมิภาคเนี่ย มันคือการรักษาสมดุลของภูมิภาคของโลกไปแล้วมันไม่ใช่แค่มูลค่าของนกตัวใดตัวหนึ่ง
น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า สุภาษิตที่หลายคนคงเคยได้ยินจนคุ้นหู นับเป็นหนึ่งคำอธิบายความสัมพันธ์ระหว่างพวกเรากับนกนานาชนิดได้อย่างชัดเจน เพราะทั้งพวกเราและนกต่างๆ ล้วนต้องพึ่งพาอาศัยกัน เพื่อที่ต่างฝ่ายต่างจะสามารถดำรงชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ได้อย่างยั่งยืน